NordiskReisa หก เป็นเต็นท์ครอบครัวที่มีขนาดใหญ่ที่มีห้องโถงและมีห้องนอนด้วยกันทั้งหมด สาม ห้อง ด้านหน้าจะแบ่งห้องนอน หนึ่ง ห้องที่มีขนาดนอนได้ สอง คน ที่มีขนาดกว้างขวางนอนสบาย เวลาฝนตกยังสามารถเปิดประตูหน้าต่างเพื่อรับลมเพื่อระบายอากาศ นั่งเล่นในเต็นท์ถ้าเราไม่ใส่ inner สามารถทำเป็น shelter ก็ได้นะครับ ด้านหลังจะแบ่งเป็นห้องนอนทั้งหมด สอง ห้อง แบ่งซ้ายและด้านขวา แต่ถ้าเราไม่ต้องการแบ่งสามารถเปิดโล่งหากันได้ ห้องนอนด้านหลังสามารถนอนได้ห้องละ สอง คน หรือถ้าเกิดเราเปิดเชื่อมกันนอนเรียงกันได้ทั้งหมด สี่ คน Reisa หก ยังเป็นเต็นท์ที่กันฝนและกันลมได้ดีเยี่ยม แถมทั้งยังระบายอากาศได้สุดยอด ใครที่กำลังมองหาเต็นท์ดีๆ เป็นเต็นท์ครอบครัวที่มีขนาดใหญ่ ตัวนี้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือก